สมกับเป็นละครเรื่องใหม่ของผู้จัดละครสุดแซ่บอย่างหนิงปณิตาจริงๆ เพราะล่าสุดบ่วงวิมาลา ผลงานเรื่องใหม่ที่ได้พระเอกหนุ่มมิกค์ ทองระย้ามาประชันบทบาทกับสองนางเอกสาวอย่างเปรี้ยวทัศนียา และปูเป้เกษรินก็ปล่อยตัวอย่างแรกแบบสุดแซ่บจนต้องอ้าปากค้างกันเลยทีเดียว โดยเป็นซีนที่หนุ่มมิกนอนอยู่ตรงกลาง และซ้ายขวาก็มีสองสาวเปรี้ยวกับปูเป้นอนอยู่ข้างๆ พร้อมแคปชั่นสุดเดือดว่าบ่วงรักหรือกับดักแค้นเร็วๆนี้ งานนี้นะคะบอกเลยว่าคอมเมนต์ถล่มทลายสำหรับละครเรื่องบ่วงวิมาลา